อัดสดกันอีกแล้วซื้อสดลดได้คุยกันได้เปิดมา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทร้องว้าวเลยทีนี้กับ BMW ห้าสองห้า ไอ ชุดแต่ง เอ็ม ห้า ครับเพื่อนๆ ปี สองพันห้า สวยลงตัวทุกมิติ คันนี้ขับไปไหนก็หล่อดูดี เอกสารครบพร้อมโอนเลยครับ รถจอดอยู่บางบัวทอง มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ นัดหมายดูรถวิดีโอคอลก็ได้ส่งคลิปก็ได้ ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ คันนี้สวยๆ งามๆ ลงตัวเลยนะครับ ซื้อสดลดได้มาคุยกันก่อนครับที่นี่การันตีเลยครับว่ามีการส่งมอบรถจริงรถทุกคันเป็นรถคุณภาพคัดสรรมาแบบดิบดี เก็บงานให้เรียบร้อยเป็นรถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซ่อมครับ รถสวยแบบนี้ในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆลองตัดสินใจดูครับว่ามันหล่อสุดขนาดไหนสำหรับ BMW คันนี้ครับ เอาไปขับชิวๆได้เลยครับ หนึ่งในชีวิตที่เราจะมี BMW สักคัน ในราคาแบบนี้จับต้องไม่ได้แล้วนะครับ สวยๆลงตัวพร้อมแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ